มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
น้องออน โกรธพี่เหรอ
เปล่าค่ะ
ไม่จริงหรอกค่ะ พี่นนท์รู้จักน้องออนดีนะ
เหรอคะ แต่ออนกลับรู้สึกว่า ออนไม่รู้จักพี่นนท์เลย
น้องออน
ยิ่งนับวัน ออนยิ่งรู้สึกว่าเราสองคน เหมือนเป็นแค่คนแปลกหน้า
ไม่นะคะน้องออน พี่นนท์ยังเป็นพี่นนท์คนเดิมของน้องออนนะคะ
แต่ออนรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะคะ แล้วออนก็รู้สึกมานานแล้วด้วย แต่ออนก็ยัง ไม่ยอมรับความจริง พยายามจะเกาะ ความไว้ใจความเชื่อใจ ที่ออนมีให้พี่นนท์ไว้จนแน่น ไม่ว่ามันจะมีภาพ หรือว่ามีข่าวอะไรออกมา หรือแม้กระทั่งออนเห็นกับตาตัวเอง แต่ออนก็ยังเลือกที่จะเชื่อใจ แล้วก็แบกรับความทุกข์ทรมาน ความรู้สึกเจ็บปวดทุรนทุรายเอาไว้คนเดียว แล้วก็หลอกตัวเองไปวันๆว่าความรักของเรา มันจะช่วยทำให้ความรัก ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้
เราจะก้าวข้ามผ่านมันไปด้วยกัน เราจะก้าวผ่านมันไปได้นะคะ
พี่นนท์คะ อย่าหลอกตัวเอง อย่าหลอกออนอีกเลยค่ะ มันจะทำให้เราสองคนน่ะ เสียเวลาทั้งสองฝ่ายนะคะ
แต่พี่ไม่เคยหลอกน้องออนนะคะ
ออนให้โอกาสพี่นนท์เลือกแล้วนะคะ แต่พี่นนท์ก็ไม่เลือก ไม่ตัดสินใจ ไม่เด็ดขาด
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะน้องออน ไม่ใช่พี่ไม่เลือก แต่พี่ไม่ต้องการเลือกต่างหาก เพราะว่าพี่มีแค่น้องออนคนเดียวนะคะ
คำพูดกับการกระทำของพี่นนท์น่ะ มันสวนทางกันจริงๆนะคะ ในเมื่อพี่นนท์ไม่เลือก หรือว่าพี่นนท์เลือกไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ออนจะเลือก และขอเป็นคนตัดสินใจเอง เราเลิกกันเถอะค่ะ พี่นนท์จะได้ทำอะไรโดยที่ไม่ต้องกังวล แล้วออนเอง ก็จะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมาน ดีไหมคะ พี่นนท์จะกลับเลยก็ได้นะคะ ออนขอไม่ส่ง ขอตัวนะคะ